รู้ไหมครับว่าทำไมบางคนซื้อพัดลมดูดอากาศมาติดที่ห้องแล้วยังรู้สึกอึดอัด หรือเวลาในห้องมีกลิ่นเนี่ยระบายกลิ่นช้ามากๆเลย อาจจะยังไม่รู้จัก สามคำนี้ ดังคำโบราณได้ว่าไว้ ตดยังไม่ทันหายเหม็นก็เห็นจะจริง พัดลมดูดอากาศทำงานโดยการแทนที่อากาศเสียด้วยอากาศบริสุทธิ์ ประสิทธิภาพวัดได้จากอัตราการไหลของอากาศหรือค่า ซี เอฟ เอ็ม ที่มีหน่วยเป็นฟุต แต่ที่บ้านเราอ่ะถ้าจะอธิบายให้เข้าใจอะไรง่ายๆนะครับ ต้องมีหน่วยเป็นเมตร ผมจึงเลือกค่า ซี เอ็ม เอช มาอธิบายในคลิปวิดีโอนี้ดีกว่า ง่ายๆนะครับ ก็คือยิ่งค่า ซี เอ็ม เอช สูง ยิ่งดูดอากาศได้เร็ว ส่วนห้องใหญ่ก็ต้องการค่า ซี เอ็ม เอช สูงกว่าห้องเล็ก อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ ซึ่ง ซี เอ็ม เอช เนี่ยก็คือค่าปริมาณลมที่พัดลมแต่ละขนาดระบายได้ มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง พัดลมดูดอากาศควรเปลี่ยนอากาศภายในห้องให้หมดภายใน ห้าถึงเจ็ด นาที นั่นหมายความว่าต้องคำนวณให้พอดีกับปริมาณของห้อง ไม่อย่างนั้นถ้าเลือกพัดลมเล็กเกินไปอากาศจะไม่หมุนเวียนทำให้รู้สึกอึดอัดได้ แต่ถ้าใหญ่เกินไปมันก็สิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ ตอนนี้เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่า สามคำที่ผมว่านั้นคืออะไร วิธีง่ายๆในการหาค่า ซี เอ็ม เอช คือวัดความกว้างคูณยาวของห้องนะครับ เพื่อหาตารางเมตร แล้วนำมาคูณความสูงของห้องอีกครั้ง และคูณด้วยค่ามาตรฐานห้องของผมนะครับ ยกตัวอย่างห้องนั่งเล่นค่ามาตรฐานคือ หก ส่วนค่ามาตรฐานในห้องอื่นๆผมจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ยกตัวอย่างห้องของผมนะครับ พื้นที่กว้าง สี่สิบ ตารางเมตร คูณความสูงของห้องคือ สองจุดเจ็ด เมตร ค่ามาตรฐานเท่ากับ หก นำมาคูณกันนะครับ จะได้ค่า ซี เอ็ม เอช เท่ากับ หกสี่แปด หรือ หกร้อยสี่สิบแปด นะครับ ให้นำค่านี้นะครับ ไปพิจารณาในการเลือกขนาดของพัดลมระบายอากาศที่เหมาะสม ส่วนตัวผมนะครับ ห้องนี้ผมได้ขนาด สิบ นิ้วครับ
เมื่อได้ค่า ซี เอ็ม เอช แล้วนะครับ เราจะนำไปทำอะไรนะลำดับแรกนะครับนำค่านี้ไปบอกเซลล์นะครับ เซลล์ก็จะหาพัดลมที่เหมาะกับค่าที่เราหาได้มาให้นะครับ หรือเราสั่งซื้อเองผ่านเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ให้เข้าไปดูที่ข้อมูลทางเทคนิคของพัดลมยี่ห้อนั้นๆนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเจอค่านี้ระบุไว้นะ ยกตัวอย่างพัดลมติดผนังมิตซูบิชิตัวนี้นะครับ ขนาด แปด นิ้ว ค่าลูกบาศก์เมตรอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งน้อยกว่าค่าที่เราหาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นห้องนี้ถ้าติดพัดลม แปด นิ้วนะครับ อากาศก็จะระบายไม่ดีเท่า สิบ นิ้วครับผม โอเค
แค่นี้นะครับก็จะได้พัดลมระบายอากาศที่เหมาะกับห้องของทุกท่านนะครับทำให้อากาศภายในห้องสดชื่นน่าอยู่ยิ่งขึ้นแล้วนะครับ